เรื่องเล่าจากถิรชัย
เรื่องเล่าวันนี้นี่มันเป็นเรื่อง ที่ โสสะท้อนอะไรหลายอย่างทีเดียวนะฮะสั้นมากแต่ว่าสะท้อนอะไร สะท้อนอะไรหลายอย่างอ่านแล้วก็กินใจแล้วก็เลยอดไม่ได้ที่จะต้องมานำมาเล่าสู่กันฟัง หญิงสาวพิการทางสายตาคนหนึ่งนะ รู้สึกเกลียดตัวเองที่มองไม่เห็นอะไรเลยมองไม่เห็นนะฮะคือตาบอดนะพูดง่ายๆแต่คนที่เธอไม่เคยเกลียดเลยคือแฟนหนุ่มของเธอเอง
ครับ อืม
ที่คอยดูแลเธออยู่เสมอ และเธอก็บอก เธอก็พร่ำที่จะบอกว่าเมื่อไหร่ที่เธอมองเห็นขึ้นมาเนี่ย เธอก็จะแต่งงานกับเขาทันที วันหนึ่งก็มีคนบริจาคตาคู่หนึ่งให้กับเธอ เมื่อเธอสามารถมองเห็นแล้ว แฟนหนุ่มก็ ไม่รอให้เสียเวลาหรอกถามมันอ้าวตอนนี้คุณก็มองเห็นผมแล้ว คุณยังอยากจะแต่งยังจะอยากจะแต่งงานกับผมไหม อย่างที่เคยพูดมา ปรากฏว่าเมื่อสายตามองเห็นแล้วหญิงสาวคนนั้นก็รู้สึกช็อกที่พบว่าแฟนหนุ่มของตัวเองก็ตาบอดเหมือนกัน
อืม
จึงได้ปฏิเสธที่จะแต่งงานกับเขาไป แฟนหนุ่ม ก็จึงได้เดินจากไปด้วยความโศกเศร้า และทิ้งจดหมายเอาไว้ให้เธอ ในกระดาษแผ่นนั้นมีข้อความสั้นๆว่า ดูแล ดวงตาของผมให้ดีด้วยนะครับที่รัก
โอ
อืม
้
ครับท่านผู้ฟังครับ คนเราบางครั้งมันก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็ต้องทำใจ นะหลายสิ่งหลายอย่างที่เราพิสูจน์ได้เห็นว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปจิตใจของคนก็เปลี่ยนตาม นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นอุทาหรณ์ นะครับต้องทำใจแล้วครับ จิตมนุษย์นี้ไซยากแท้อย่างถึงนะครับ โดยเฉพาะ ยุคสมัยนี้นี่คนตาใสแต่ใจบอดนี่ มีเยอะแยะมาก เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆ แต่ว่าพอเล่าแล้ว นะตอนจบมัน มันทำให้เรามีความรู้สึกเลยว่าโอ้โห นะโหดร้ายเหลือเกิน นะสำหรับ หัวใจของคนซึ่งเราไม่สามารถจะยาก มันยากแท้ที่จะหยั่งถึง ก็หวังว่าเราเราท่านท่านคุณสุเทพคุณยุทธพงศ์ผมก็ดีหรือว่าท่านผู้ฟังทุกท่านนี่ก็จะได้พบแต่คน ที่ดีมีจิตใจที่ มีความสม่ำเสมอแล้วก็ เป็นจิตใจที่มีแต่ความ มีแต่ความ ประสงค์ดีมีเจตนารมณ์ที่ดีแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันทำอะไรให้สำเร็จไปในแต่วันๆด้วยได้ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปนะครับ
เรื่องเล่าจากถิรชัย